คือบรรยากาศสวนยางครับ นี่สวนยาง หลังจากใส่ปุ๋ยสามกระสอบ ដាក់ជីស្ដី
ជីយ៉ាងហ៎?
អឺ
មកដាក់ជីយ៉ាង។
អេ ក៏យើងដាក់ជីមុននោះណា ជីអី ยูเรีย นี่ វាบรรยากาศល្អបាទ ដើមធំហើយ อันนี้เวอร์ชันใหม่ครับ เปลี่ยนสูตรครับ
ปกติต่างกันเป็นเบี้ยหมดร้อย
เปลี่ยนสูตรครับ สูตรใส่นี่ ใส่เต้ ใส่ปุ๋ยไอ้นี่ ปุ๋ยค้างคาว โอ้ย
ปุ๋ยขี้ค้างคาว
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีล้วนๆ คือแทนจอยเอง <laughs> พิเศษสุดคือช้างครับ អាចឆ្កែនោះឆ្ងាញ់ นี่ลองดูบรรยากาศสวนยางครับ ปีหน้ากรีดครับ អានេះยางគីกรีดហើយ នៅยางនេះតិនក្រីត ស្នំណាស់នេះ ម្ចាស់សួននេះ <laughs> អូខេ នេះคนงาน คนงานតឹង นี่คือบรรยากาศคนอกหักครับ ไอ้หนุ่มสี่แยก <laughs> នឹងរត់ដាក់រត់នេះ។